สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะกราบสวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังหารถที่ใช้งาน 2 ระบบอยู่ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis 1.6G CNG ปี 2015 นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมก่อนโฉมไม่ได้เชนนะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นอยู่นะคะโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 5กไก่ขอไข่ 3698 กรุงเทพมหานคร ในส่วนของโคมไฟคู่หน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ลูกค้า ยางปี 21 ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ คันนี้นะจะติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่แล้วก็คันนี้นะสวยมากนะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ช่วงล่างด้านหลังโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์นะคะคัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้นะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม คันนี้นะคะ ติดตั้งแก๊ส CNG นะคะ เป็นแก๊สโรงงานนะคะ รับรองว่า ปลอดภัยมีมาตรฐานแน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ 130,220 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ได้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนอะบัตรก็อาจจะมีแบบร่องรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราดูแลให้นะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ เดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ นี่ให้ดูโครงสร้างรถนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รถของเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเนาะเพราะว่าคันนี้เขาเป็นติดแก๊ส CNG นะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ให้ลูกค้าเก็บของได้ ก็ยังพอเก็บได้อยู่นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ มีถัดท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถังเดิมจากโรงงานนะคะ การันตีให้นะคะ ด้านล่างมีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ โครงสร้างด้านล่างเดิมๆนะคะ อันนี้ก็คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้า อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ แต่การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่มองหารถติดแก๊สโดยใช้งานอยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นตัวแก๊ส CNG เนาะติดตั้งจากโรงงานนะคะ ลงเล่มเรียบร้อยนะคะ รับรองว่าได้มาตรฐานปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ค่างวดเบาๆนะคะ 7 ปีก็ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซีนะคะ ตัวนี้ใช้งาน 2 ระบบเนาะภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ จะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ วันนี้นัดมารีวิวให้ได้ชมก่อนนะคะสำหรับภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เราการันตีโครงสร้างให้นะคะคันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะนี่ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6E ปี 2015 นะคะ คันนี้ติดตั้งแก๊ส CNG นะคะ แก๊สโรงงานเลยนะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ